ค่ะ สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เดี๋ยวก็จะพามาเก็บมะระนะคะ ก็ได้นิดหน่อยแล้วค่ะ มากับลูกชายนะคะ กำลังหาเก็บมะระอยู่นะคะ ก็เช้าวันนี้นะคะ ก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาใส่ปุ๋ยรองพื้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเขาเรียกอะไรอะคะ อากาศมันแห้ง แล้วก็ คงจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยเลยเนาะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยรองพื้นไปสูตร สิบห้า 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 นะคะ สำหรับจะปลูกอะไรนั้นก็คงจะ ปลูกผสมกันนะคะ ปลูกผักสวนครัวผสมกันนะคะ อย่างที่เคยแจ้งไปนะคะ แล้วหลังจบฤดูกาลนี้เราอาจจะลงดอกกระเจียวนะคะ พาร์ทต่อไปก็จะลงดอกกระเจียวแบบนี้นะคะ แต่ดอกกระเจียวตัวนี้ก็รอ เขาลงหัวนะคะ เขาก็จะเริ่มแห้งแล้วก็ตายไปนะคะ แต่ไม่รู้ว่าหัวนี่จะได้สักเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเพิ่งลองปีแรกนะคะ ก็ถ้าว่างวันหยุดก็กะว่าจะเอา ใบอ้อยมาคลุมไว้นะคะ เพราะว่าดินมันแห้งเกินไปค่ะ สำหรับพืชที่จะปลูกตรงนั้นนะคะ ก็ ปลูกตรงบริเวณนี้นะคะ เราก็จะ ดูก่อนนะคะว่า พืชตัวไหนน่าจะรอดนะคะ ก็จะเป็นแถวเป็นแถวไปเหมือนเดิมนะคะ อาจจะแถวละอย่างแถวละอย่างผสมกันไปอย่างเงี้ยค่ะ ที่คิดไว้นะคะ อาจจะเป็นถั่วพลูถั่วพลูอย่างนี้นะคะ ถั่วพลูและก็ถั่วปีที่เราเคยปลูกนะคะ อาจจะสับๆกันไป แล้วก็อาจจะมี มัน มันเทศมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันญี่ปุ่นมันม่วงอะไรเงี้ยที่คิดไว้นะคะ ถ้าหาพันธุ์ได้นะคะ แต่ว่าญาติญาติก็มีอยู่นะคะ เดี๋ยวก็ดูกันอีกทีนึงค่ะ ผสมผสมกันไป แล้วก็ค่อยทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ อันนี้เราจะให้เขาทำใหม่ แล้วทีนี้เรามา หว่านปุ๋ยไว้ แล้วก็ให้เขาไถ ไถขึ้นร่องใหม่นะคะ เนื่องจากมันยังไม่ ยังขรุขระนะคะ ไม่ละเอียดพอนะคะ ก็บอกแม่ว่าถ้าเกิดเขามา วันนี้เขาจะมาปลูกอ้อยกันนะคะ อ้อยโซนโน้นค่ะ ปลูกอ้อยกันเราก็เลยจะขอให้เขามาทำตรงนี้ให้นะคะ ให้ใหม่นะคะ โอเคค่ะ เก็บมะระกันค่ะ เดี๋ยวเจ้าลูกชายมาแอบตรงนี้นะคะ ได้ยังลูก นะคะ เก็บมะระกัน
ผมหาอันหนึ่ง
มะระ มีไหมอ่ะ
นี่
ไหน อ๋อ นี่
ผมปิดแล้ว
ก็ลูกมันก็จะปลายฤดูก็จะเป็นลูกลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ก็ทานได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดพ่นยาอะไร โอเคค่ะ
เอ็มเอ็ม
โอเคค่ะ ใส่ถุงค่ะ โอเค ลงไป ลงค่ะ โอเคค่ะ ไม่ไม่เข้าถุงเลย โอเค ไป ไปต่อ
มีอีก
มีอีกไหม มีไหม
มีที่เมื่อวานยังเห็นเลย
มีไหมคะ มีไหม อ่ะ สอง มันยังลูกเล็กอยู่เลยลูก ถ้าลูกเล็กๆแบบนี้ไม่เอานะ เล็กๆแบบนี้ไม่เอา เอาลูกแบบพอดีพอดี
โอ้ยอยู่ข้างในพี่
เผื่อเอาไปแจกญาติๆนะคะ ไม่ได้ขายนะคะช่วงนี้ แจกญาติๆแล้วก็ทานนะคะ เก็บแช่ตู้เย็นไว้ อ๋อ นี่ไง
เฮ้ยแม่บอกว่าหมด
เอาไหนอ่ะ
เอามันอยู่ข้างล่างนี่
โอเค โอเคค่ะ นี่ไง อึ๊บ นี่ ค่ะ ไป
ตาดีจริงๆดิ
ตาดีจริงๆ ลูกนี่ เห็นหมดเลย อยู่ตรงไหนก็เห็นหมดเลย
เอากลางวันมาส่องดูสิ
อืม เมื่อวานก็เก็บไปรอบนึงนะคะ
ไม่ไม่ไม่นี่จะเห็นว่า
กาเวา เยอะมากเลย
บังบังบังเอา
นี่ไง เจออีกแล้วนี่ ใช่ไหม เยอะแยะ
อันนี้
ก็ได้ทานเรื่อยๆนะคะ นี่มันปลายเดือนพฤศจิกาแล้วนะคะ ก็หลังจากต้นเดือนมาจนถึงตอนนี้ก็ จนถึงตอนนี้ก็นะคะ เก็บได้ตลอดนะคะ เก็บได้ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ก็พอได้ทานนะคะ ถ้าแบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้ก็คล้ายๆแบบหนอนเข้าไปกินเขานะคะ เหลืองๆแบบนี้แล้วก็ปล่อยเลย ไม่เอานะคะ เอาแต่ลูกเขียวๆ อันนี้ก็หนอนกิน
เอาสวัสดีค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หนอนก็จะเข้าไปกินหมดนะคะ บางลูกเราก็ไม่เอา เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ย เสียดาย เนี่ยค่ะ กินอีกแล้ว หนอนกิน เนี่ยค่ะ
นี่ไง